สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมชื่อเข็มคำบางน้ำนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมกำลัง อยู่ดูพระอยู่นะครับ นี่เลย อันนี้เป็นคลิปกำลังทำคลิปชี้จุดจ่ายตังค์นะครับ พอดีเพิ่งเช่าพระมาองค์หนึ่งนะครับ เหรียญอาจารย์นำนี่ผมมีหลายเหรียญแล้วนะตอนนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่สายตรงแต่ซื้อไม่หยุดเท่านั้นเองนะฮะตั้งแต่มียินดีรับเช่านะครับ ราคาพอรู้เรื่องผมก็รับเช่าหมดตอนนี้มีเกือบทุกบล็อกนะครับ มีตั้งแต่บล็อกสายฝนบล็อกธรรมดาบล็อกสายฝนบล็อกประสบการณ์นะครับจีวรจุดหลังโพดอะไรต่างๆและบล็อกนิยมสดก็มีแล้วตอนนี้นะครับ ก็คือองค์นี้นั่นเลยนะครับบล็อกราแตกนะครับสระอาลอลิงนะครับลอลิงสระอาและมีเส้นแตกมาคือบล็อกราแตกนิยมที่สุดของบล็อกนี้นั่นเองนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าองค์ที่ผมเช่ามาเนี่ยมูลค่าเนี่ยสวยๆเนี่ย 5-6 หมื่นเลยนะครับ ถ้าสวยๆยินดีรับเช่านะครับ 5-6 หมื่นนะครับบล็อกนี้บล็อกนิยมสุดของท่านนะครับเหรียญเนื้อเงินยินดีรับเช่าสวยๆหลายๆแสนนะครับสวยๆหลายๆแสนนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ เรามาดูว่าเนี่ยบล็อกลาแตกนะครับ นี่คือนิยมสุดของท่านแล้วนะครับ นี่ ลาแตกเส้นลามีแตกนะครับ แล้วดูผิวท่านองค์นี้สวยแชมป์นะครับ สวยมากนะครับ องค์นี้สวยแชมป์เลย อันนี้เรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับ แล้วก็มากถึงมากที่สุดเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็ นี่เลย อันนี้เราได้มาดูกันนะครับ และอย่างต่อไปนะครับ เรามาดูเรื่องเก๊แท้กันดีกว่านะครับ เราบอกไกลราคาไปแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มจากดูหูเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ส่องไปเนี่ย นะครับ ท่านจะเห็นเลยว่าหูเหรียญท่านเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะมีวงต่างๆนะครับ แล้วขอบเนี่ยจะมี นี่วงเดือนต่างๆตรงขอบนะครับ เห็นไหมจะมีเส้นต่างๆอยู่ตรงขอบนี่ครับ เนี่ย เส้นต่างๆอยู่ตรงขอบเนี่ยนะ เป็นธรรมชาตินะครับ พวกนี้นะครับ เนี่ยเส้นต่างๆอยู่ตรงขอบนะครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับ ใบหน้าท่านนะครับ แกะบล็อกได้เหมือนมีชีวิตมากๆเลยนะครับ ส่องเข้าไปทีแรกเนี่ยต้องส่องเข้าไปในตาก่อนเลยนะครับ ในตาท่านเนี่ยตึงเป๊ะนะครับ แล้วบางทีจะมีเสี้ยนๆด้วยนะ ข้างในตาเนี่ย ข้างในตาเนี่ยบางทีจะมีเสี้ยนๆเล็กๆขนแมวขนแมวด้วยนะข้างในตาเนี่ยนะครับ เห็นไหมตึงเป๊ะเลย นะครับ นี่เห็นไหมตึงมากผิวข้างในตานะครับ แล้วดูในซอกเห็นไหมครับ คมชัดเจนลึกมากนะครับ และใบหน้าของท่านนะครับ ไม่ใช่เป็นผิวเรียบเนียนจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีเสี้ยนตรงอยู่ตรงใบหน้า นะครับ จะมีเสี้ยนเห็นไหมครับ อยู่ตรงใบหน้าท่านเต็มไปหมดนะครับ แล้วการแกะบล็อกนี้สุดมากๆนะครับ การแกะบล็อกรุ่นนี้ได้คมชัดเจนมากๆนะครับ บล็อกจะนำเห็นไหมตรงผืนผิวท่านเนี่ยเป็นขึ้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 นอยู่เลยนะครับ เส้นหน้าผากต่างๆ นี่ ดีครับ เส้นเกศาท่านเห็นไหมคมชัดเจนนะครับ เรียกได้ว่าคมชัดเจนมากๆ นะครับ คมชัดเจนมากๆนะครับ และจุดต่อไปนะครับ เรามาดูที่นี่ริ้วจีวรนะครับ ตึงเปี้ยคม ชัดนะครับ ตึงเปี้ยคมชัดเห็นไหมครับริ้วจีวร เห็นไหมครับตึงมากนะครับผิวท่านเนี่ยตึงมากๆริ้วจีวรเนี่ยผิวท่านตึงมากๆเห็นไหมครับส่องไปนี่ชัดเจนนะผมว่าช่องกล้องชัดมากนะรอบนี้นะครับ <laughs> นะครับแล้วดูเห็นไหมครับนี่ตรงนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูดีอาจจะเป็นความคมชัดธรรมดาแต่ว่าถ้าเอียงดูดีๆเนี่ยท่านจะเห็นว่าตรงพื้นผิวๆเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นเส้นขีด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 อยู่ตรงนี้นี่สำคัญนะครับรายละเอียดพวกนี้สำคัญหมดนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นริ้วริ้วขีดขีดอยู่ตรงพื้นผิวเห็นไหมครับเนี่ย นี่ชัดเจนนะครับเป็นการแกะบล็อกนะครับที่ชัดเจนมากๆแล้วคำว่า พระอาจารย์นะครับนี่ ดูการแกะบล็อกนะครับพระอาจารย์นำ โอ้โหชัดกว่านี้มีอีกไหมชัดกว่านี้มีอีกไหมแก้ว จันทร์ นี่ ดูการแกะบล็อกนะครับนี่แม้มีเส้นขยับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วัดดอนสารานี่ลอลิงแตกนิยมสุดนะครับวัดดอนสารา นี่แล้วดูด้านขอบข้างพื้นจะมีเส้นเส้นเส้นอยู่นะครับพัทลุงอายุ85 ปีพ.ศ. 2519นั่นเองนะครับแล้วดูผิวท่านจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับเหรียญอาจารย์นำวัดดอนสารานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหลังรูหูเจาะก่อนเลยสำคัญมาก นี่รูเจาะอย่างนี้แท้นับหนึ่งเลยนะครับรูเจาะอย่างนี้แท้นับหนึ่งเลยนะครับแล้วตรงพื้นเนี่ยจะมีเส้นเส้นเส้นอยู่ตรงขอบตรงนี้นะครับแล้วดูด้านหลังนะครับฟอนต์ยัน นี่คมชัดเจนมากๆนะครับการแกะฟอนต์เนี่ยแล้วมีตรงยันนี้นะครับ เนี่ย ตรงติ่งเนี่ยเห็นไหมท่านจะมีติ่งเนื้อเกินออกมาบ้างนะครับคมชัดเจนมากนะครับท่านจะมีติ่งเนื้อเกินออกมาบ้างดูการแกะฟอนต์ครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้จะมีติ่งเนื้อเกินออกมาบ้างนะครับเป็นปากฉลามออกมาบ้างนะครับคมชัดเจนนะครับพวกนี้ นะครับเป็นอะไรที่คมชัดเจนนะครับแล้วดูนะครับผิวตึงนะครับเรียบเนียนตึงนะครับแล้วก็ ฟอนต์ยันการแกะบล็อกนี่เรียกได้ว่า แบบสันอะตั้งเป็นสันแล้วขอบปิ้นๆเกินเกินเนื้อเกินอย่างนี้ก็มีนะครับนี่ ขอบจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ผิวตึงเห็นไหมครับตรงพื้นจะมีเสี้ยนบ้าง นี่ตรงพื้นจะมีเสี้ยนบ้างเห็นไหมครับนี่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 โอ้โหผมบอกได้เลยว่าชัดเจนเห็นไหมดูเสี้ยนนี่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  นี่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 โอ้โหดูเสี้ยนตรงพื้นนี่ครับตรงพื้นเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนี่ถ้าชัดเจนคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าชัดเจนมากขนาดไหนนะครับตัวนี้กล้องดูพื้นครับ นี่โอ้โหรายละเอียดพื้นนี่ นี่ดูรายละเอียดตรงพื้นนี่เสี้ยนเต็มเลย นี่เสี้ยนเต็มเลยตรงพื้นนี่ โอ้โหชัดเจน ขอบดูขอบปิ้นๆอย่างนี้แท้น้ำหนึ่งแล้วนะครับ แล้วดูเสี้ยนตรงพื้นนี่โอ้โห ชัดเจนนะ ชัดเจนนะผมบอกเลยว่าชัดเจนมากๆนะครับแล้วดูขอบตัดนะครับเดี๋ยวผมมีองค์มาให้เทียบดูด้วยแต่ต้องถือระวังหน่อยนะสวยทั้งคู่เลยเสียวเหมือนกันเนี่ย ถือจมูกชนกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะเรามาดูขอบตัดกันดีกว่าเหมือนกันเหมือนกัน นี่ จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง ขอบตัดด้านข้างท่านนะครับนี่ เห็นไหมดูขอบตัดด้านข้างนะครับว่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นตัดหักเละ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 นะครับนี่ โอ้โหเรียกว่าชัดเจนชัดเจนขอบตัดอย่างนี้แท้นับหนึ่งเลยนะครับ นี่ ตัดเละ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 หักเละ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 อย่างนี้นะครับเทียบสององค์ให้ดูเลยนะ นี่เห็นไหมตรงแม้ตรงคอเห็นไหมครับนี่ เรียกได้ว่า เทียบให้ชัดกันไปเลยอะนะครับตรงหูเนี่ยครับท่านจะ slope ขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยขอบตัวตัดเนี่ยแม้จะแบะออกนะครับแบะออก อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าเกิดจากอะไรไม่รู้แต่ว่าท่านเป็นอย่างนี้ เห็นไหมตรงหูเนี่ยขอบรอบหูเนี่ยนะครับดูตรงนี้ ตรงบ่าขวามือองค์พระ โอ้โหชัดเจนชัดเจน ไม่ชัดเจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอีกข้างหนึ่งข้างขวามือองค์พระครับนี่ พยายามสุดฝีมือนะครับเป็นเหมือนผมว่าชิปที่จุดใจตังนี่เป็นเหมือนแบบ โอ้โหเรียกได้ว่า หนึ่งทรัพย์สมบัติเลยถ้าขายเป็นหนังสือก็คง เล่มละกี่บาทผมไม่รู้อะนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะ ผมเก็บเรื่องราวต่างๆพระที่ผมเช่ามาผมจะเก็บเรื่องราวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาทำคลิปชี้จุดใจตังผมมีความสุขมากๆ ถึงแม้จะปวดตามากๆก็เถอะนะฮะ <laughs> เป็นคลิปที่ผมทำแล้วปวดตามากๆนะครับแล้วก็ ผมนี่ต้องเพ่งเล็งมากๆนะครับขอบตัดท่านประมาณนี้เลยนะครับกับเหรียญอาจารย์นำวัดดอนสารานนะครับนี่องค์นี้คู่นี้เนี่ย นี่บล็อกลาแตกนะครับนิยมสุดนะครับนี่จะรอลิงจะมีแตกอันนี้ไม่มีนะครับ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าในมีดีรับเช่านะครับถ้าเห็นนะครับความยากลำบากของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็วันนี้ผมคังน้ำขอลาทุกท่านไปก่อนเพียงนี้แล้วกันนะครับถ้าอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมจะทำคลิปมีประโยชน์นี้ออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้ามีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้ผมกำลังใจให้ผมนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีพระก็ส่งรูปมาทาง ID Line @k แล้วก็เลข77ตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมคังน้ำขอลาไปก่อนเพียงนี้ครับสวัสดีครับ